โดเรมอนมาแล้วครับ โดเรมอนตอนดารุมะตัวนั้นในตอนนั้นของวันนั้น เหนือ โนบิตะ โอ้ยนอนกลางวันอีกแล้วเหรอเนี่ยโนบิตะ เฮ้ยไม่ได้ยินเหรอโนบิตะเป็นอะไรไปนะ นี่ทำใจดีๆเอาไว้นะ
โดเรมอนเหรอ
อ้าวฮะว่าไง
ฉันรบกวนนายมาเยอะเลยนะ
อ้าวแล้วนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเล่า
ตัวฉันน่ะมันจบสิ้นแล้วล่ะ
อื
แหวนวงนั้นของแม่นะเป็นแหวนต่างหน้าของคุณย่า <laughs> ฉันจะไปชิสุกะดู
ม
ต้องตกใจได้
โนบิตะ
เดี๋ยวอะไรอ่ะ เฮ้ยข้ามไปแล้วเดี๋ยวดิเดี๋ยว
อ้าว อ๋อ
โอ้ย ฉันคิดมากจนไม่เป็นอันเรียนเลยอะ
โอ้โหอย่างกับเรียนนั่นนี่ปกติก็ไม่ค่อยเรียนอยู่แล้ว
สอบวันพรุ่งนี้ต้องได้0 คะแนนแน่นอน
มันก็ได้อยู่แล้วละงั้นนะ
คืนนี้นะคงถูกแม่สวดยับทั้งคืนจนไม่เป็นอันอ่านหนังสือเลยแล้วเกรดก็จะตกลงอีกจนฉันไม่เรียนไม่จบแม้กระทั่งชั้นประถมอ่ะ
โอ้โห เป็นคนที่คิดติดลบจังเลยนะนายเนี่ยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นนะลองใช้นี่ดูเอาไหมเรา เครื่องดูดของที่ทำหาย เอาละ นายลองเพ่งสมาธิถึงแหวนที่ทำหายไปนะ เอาเพ่งให้ชัดๆที่สุดเลยนะเอา
แหวนของคุณแม่แหวนของคุณแม่
แล้วจากนั้นก็หมุนปุ่มนี่เลย
ฮะ สุดยอดวงนี้จริงๆ ว้าวหาเจอแล้วหาเจอแล้ว
ดีแล้วนะ ทีนี้นายก็มีสมาธิจะอ่านหนังสือแล้วล่ะ
เดี๋ยวสิ มันเอาออกมาได้ทุกอย่างเลยเหรอ
ถ้านายจำรูปร่างของมันได้นะว่าแต่ไม่อ่านหนังสือแล้วเหรอฮะตอนเนี้ย
ก่อนหน้านั้นนะฉันมีของที่อยากเอาคืนหน่อยอ่ะ
อ้าว เฮ้ย เยอะจริงๆเยอะเยอะเรื่องเลย
อ๋อ สุดยอด การได้เจอกับอะไรที่เลิกหวังไปแล้วนี่มันเหมือนฝันจริงๆ ดีละต่อไปก็พันเยน
เอาอีกละ
พันเยน พันเยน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 
อ๋อ
อ้าวไม่เห็นมีเลย
ก็นายน่ะทำหายไปเมื่อไหร่แล้ว
ก็ไม่ได้ทำหายหรอกแต่ว่าฉันใช้ไปแล้วอ่ะ
โอ้ยนั่นรีบอ่านหนังสือได้แล้วไปอ่านหนังสือ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เห็นจะต้องโมโหขนาดนั้นเลย
เฮ้ย เจ้ย
ยังไงซะหัวอย่างฉันจะอ่านหรือไม่อ่านมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
อ้าวเป็นงั้นไปแหมไม่ไหวเลยจริงๆนะพอกันทีไม่อยากจะช่วยอะไรแล้วเฮ้ย รำคาญ ไปดีกว่า
ยังมีของที่ทำหายอยู่หรือเปล่านะ อ้าวจริงด้วย
ไม่มี แหวนหายไปไหนแล้ว จะอยู่ไหนอะอ๋ออุ้ย
แย่ที่สุดเลยนะทำของดูต่างหน้าแม่หายไปได้ยังไง
ทำยังไงดี ไปอยู่ที่ไหนกันนะเนี่ยโอ้ย
อ๋อ
ตายแล้ว
แม่ครับหาของอยู่นั่นเหรอครับ
ไม่มีอะไรหรอกจ้าไม่มีจ้า
อ้าวเหรอ
กับกระเป๋าสตางค์ แม่ทำกระเป๋าสตางค์หายนะ
กระเป๋าสตางค์โอ้โหมันก็เรื่องใหญ่เลยนะรอแป๊บนึงนะครับ
เอ้ย เอ้ยทำยังไงดี
ยาฮูเอาการ์ตูนที่แม่ทิ้งไปกลับมาให้หมดเลย <laughs> ฮะ มีของแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้ยเนี่ยเป็นของที่ซ่อนอยู่ในหนังสือการ์ตูนนะสิ
มา
เดี๋ยว ฉันยังใช้ไม่เสร็จเลยอ่ะ
เอาแล้วนี่ครับถ้านึกถึงของที่ทำหายไปแล้วมันจะได้คืนมานะครับเพ่งนึกให้ชัดๆ
ขอบใจมากจ้ายังไงแม่ขอลองดูเลยนะ
ได้เรื่องไหม
แหวน ตายแล้ว ฮะ ออกมาจริงๆด้วยล่ะ
แหวนหายไปแล้ว
อ้าวฮะโน่โถ่โนบิตะ
โดเรมอน ให้ฉันยืมเครื่องนั้นอีกทีเถอะนะนี่คราวนี้นะฉันจะใช้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะแล้วจะไม่รบกวนอีกเลย
เฮ้ย เอ้ยโถ่เอ้ยก่อนแล้วสัญญาไหม่ล่ะว่าจากนั้นนายจะอ่านหนังสือ
สัญญาสัญญา
ถ้าอย่างนั้นนะแค่10 นาทีนะ
Thank you
เอาลองดู เอ้ย
คุณแม่คะ หนูจะไม่ทำมันหายอีกแล้วล่ะค่ะ
แหวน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  ออกไปแล้ว
เออ ไม่มี แหวนหายไปแล้ว มาเอ้ยหมายความว่ายังไง
ค่อยยังชั่ว <laughs> ดีละ ทีนี้เอาของเล่นที่โดนทิ้งไปทั้งหมดคืนมาดีกว่า
ทำตกหายไปแถวไหนกันนะโอ้ยตายแล้ว
อ้าว
หรือว่ากำลังหาแหวนอยู่ล่ะครับคุณป้า
จ้าพวกเธอรู้ได้ยังไงนะ
เพราะพวกเราเห็นนะสิครับ
เห็นโนบิตะทำแหวนของคุณแม่หายไปด้วยล่ะครับ
เอ๊ะไม่รู้หรอครับ
เอ้ยแหมจริงๆนะแอนไม่น่าพูดไปเลยนะจริงๆนะ
เผลอ
นี่โนบิตะ
บรึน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  เอ๊ะ ไอ้นั่นมัน
โอ้คุณนายโนบิจะ
ฮะ
อุ๋ย
อ๋อคุณครูสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่พอดีเลยนะครับ
ลูกฉันไปทำอะไรไว้เหรอคะ
ครับวันนี้โนบิตะเอาแต่เหม่อตลอดเวลาเลยนะครับแหมก็เหมือนทุกทีนั่นแหละครับ
เหรอคะ
ใช้จนถึงตอนอนุบาลเลย <laughs> แล้วก็มีคนมาล้อว่าเหมือนเด็กทารก สัมผัสของยางจุกนมเนี่ย ทำให้นึกถึงวันเก่าๆจริงๆ ตอนนั้นน่ะดีมากเลยนะ ไม่ใช่เอะอะไรก็อ่านหนังสืออ่านหนังสือเหมือนตอนนี้อะ
โนบิตะ นี่มันผ่านไป10 กว่านาทีแล้วนะ
ทุกวันก็แค่กินเล่นแล้วก็นอน
โถ่เอ้ยนายอายุเท่าไหร่กันเนี่ยฮะ ถ้าว่างมาระลึกถึงความหลังขนาดนั้นแล้วก็ทำไมไม่มองไปในอนาคตเล่า
อนาคตเหรอ
ฮะ
ยังไงก็อนาคตของฉันมันก็ไม่ได้เรื่องอยู่แล้วเนาะ
โอ้ย
หัวก็ไม่ดีทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมดเลยเวลาที่ฉันมีความสุขก็คือตอนที่คุณย่ายังอยู่เท่านั้นแหละ
โนบิตะ
แม่
เมื่อกี้แม่ไปเจอคุณครูมานะท่านบอกว่าวันนี้ลูกเอาแต่เหม่อทั้งวันเลยนี่
คือว่าเรื่องนั้นมันมีสาเหตุนะ
ลูกไม่ต้องหาข้ออ้างหรอกไม่ไหวเลยเพราะมีเรื่องอะไรแบบนี้ก็เอาแต่อ้างท่าเดียว
ถ้าบอกไปแม่ก็จะโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงอะดิ
ลูกก็เลยปิดเรื่องแหวนเอาไว้งั้นน่ะเหรอ
ฮะ
แม่น่ะผิดหวังมากเลยนะ ยังไงก็ตามเพราะโนบิตะไม่ตั้งใจอะไรเลยมันถึงได้เป็นแบบเนี้ย
จะ
โดน ถ้าคุณแม่มาเห็นโนบิตะตอนนี้ท่านจะพูดว่ายังไงนะ
ถ้าคุณย่ายังอยู่แล้วก็ คงบอกว่าไม่ต้องโมโหขนาดนั้นก็ได้
ฮะ
ยังไงซะผมก็ เป็นคนไม่เอาไหนที่ทำอะไรไม่เป็นอยู่แล้วไม่ต้องมายุ่งกับผมเลย คุณย่าครับ ผมอยากกลับไปตอนนั้นจริงๆนะ
อ้ายโนบิตะฉี่รถที่นอนอีกแล้ว
ไม่เห็นจะเป็นไรเลย แค่ผิดพลาดนิดหน่อยนะโนบิจังหลานโตขึ้นแล้วนะจ๊ะ ถึงได้วาดแผนที่โลกได้ใหญ่ขนาดนี้นะ ไม่ต้องห่วงนะ คืนนี้ย่าจะร่ายคาถาให้นะหลานของย่าจะได้ไม่ต้องฉี่รถที่นอนอีกยังไงล่ะจ๊ะ
คุณย่าน่ะใจดีที่สุดเลยอยากเจอคุณย่าจังเลยอ่ะ คิดถึงคุณย่า ฮะ ดารุมะตัวนั้น
โนบิจังไม่เป็นไรแล้วล่ะนะ
คุณย่าครับ
โอ้เด็กดีเด็กดีคงจะกลัวละสินะ อันนี้จ้ะเป็นเครื่องรางให้หลานนะ
ตุ๊กตาดารุมะ จริงด้วย หลังจากได้ดารุมะตัวนี้มาสินะ คุณย่าครับ
โนบิจังวันนี้ออกไปเล่นข้างนอกเถอะนะ
ไม่เอาผมจะอยู่ข้างๆคุณย่า
ย่าน่ะไม่เป็นไรหรอกจ้า ดูสิโนบิจังเห็นข้างนอกน่ะหรือเปล่า
ว้าว <laughs> หิมะนี่ ว้า
มันสวยมากเลยนะออกไปดูสิ
ว ครับ <laughs> เยอะๆเลย
อันนี้ คุณดารุมะน่ะเขาลุกขึ้นแล้วโนบิจังก็ต้องลุกขึ้นด้วยสิ
คุณย่าต้องไปนอนพักนะครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก โนบิจังร้องไห้อยู่แบบนี้ย่าเป็นห่วงจนนอนไม่หลับอยู่แล้ว
ขอโทษครับคุณย่า นอนพักเถอะนะครับ
ขอบใจนะ นี่โนบิจังคุณดารุมะน่ะยอดไปเลยเนาะ
ทำไมเหรอครับ
เพราะว่าไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้งก็ลุกขึ้นยืนด้วยตัวเองได้เสมอไง ถ้าโนบิตะกลายเป็นเหมือนคุณดารุมะได้ ย่าคงจะดีใจมาก ถ้าหลานของย่ากลายเป็นเด็กที่แข็งแรงที่ไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้งก็ลุกขึ้นยืนได้ด้วยตัวเองย่าก็คงจะสบายใจมากๆเลยล่ะนะ
<laughs> ผมจะเป็นดารุมะครับผมให้สัญญา
อย่างนั้นเหรอ โนบิจังเป็นเด็กดีจริงๆเลยนะ
คุณย่าครับ
แย่จังแม่เองก็พูดแรงไปหน่อย แต่ว่าคุณแม่เองก็บอกเอาไว้บ่อยๆ เวลาที่ต้องดุด่าลูกน่ะก็ต้องทำให้มันเด็ดขาด หน้าตาใจดีนะใครๆก็ทำได้จะทำเมื่อไหร่ก็ได้
อ๋อแบบนี้นี่เอง
เพราะฉะนั้นแม่จะไปคุยกับโนบิตะอีกรอบนะ
แม่ครับ
ฮะ
เอ๋ย
โนบิจัง
ขอโทษนะครับ
ฮะ
คุณย่าครับสบายใจได้เลยนะครับจากนี้ไปไม่ว่าจะผิดพลาดขนาดไหนหรือว่าจะต้องล้มลง ผมก็จะยืนขึ้นด้วยตัวเอง ช่วยปกป้องผมด้วยนะครับ คุณย่า